ในปีพุทธศักราช 2320 พระเจ้าสลีบุญญสาร เจ้านครเวียงจันทร์แต่งให้พระยาสุโภยกทัพไปตีเจ้าพระวอ พระยาสุโภยกกำลังเข้าจับพระวอได้ที่บ้านสักสมอเรียบ ริมแม่น้ำโขง เจ้าพระวอสู้จนสิ้นชีวิต ในปีพุทธศักราช 2321 เหตุที่เจ้าพระวอถูกฆ่าตาย พระเจ้ากรุงธนบุรีจึงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก และเจ้าพระยาสุรสิงหนาถยกทัพมาตีเมืองเวียงจันทร์โดยให้ตีเมืองที่ขึ้นกับเวียงจันทร์แถบแม่น้ำโขงด้วย เมืองมรุกขนครสู้ไม่ได้ จึงยอมอ่อนข้อให้กับกรุงธนบุรีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ราวปีพุทธศักราช 2322 สมัยพระบรมราชาพรหมมา ได้ย้ายเมืองจากปากบางฮวกมาตั้งที่หนองจันทร์ห่างจากตัวเมืองนครพนมไปทางทิศใต้ 4 กิโลเมตร ตั้งชื่อเมืองใหม่ว่า นครบุรีราชธานี ใน